ตามคลิปที่เห็นเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยในโลกโซเชียลกำลังแชร์กันเลยเป็นวินาทีที่กลุ่มวัยรุ่นพม่านะครับยกพวกตีกันคือเป็นคลิปนะจากที่มีพลเมืองดีถ่ายก็ดีหรือจากวงจรปิดที่เราเห็นเนี่ยครับ ในหมู่บ้านเอื้ออาทรแห่งนี้เนี่ยนะครับนาทีกลุ่มวัยรุ่นชาวพม่าเนี่ยนับ10ได้ นะน่าจะเป็น10คนได้ที่กำลังยกพวกตีกันอยู่นะเมื่อช่วงกลางดึกของเมื่อคืนนี้นะครับเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยนะครับจะเห็นว่าวัยรุ่นชาวพม่าอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยวิ่งเข้าไปชกต่อยกันก่อนที่จะมีคนเข้าไปห้ามครับหลังเกิดเหตุทางชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยก็มีการโทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจให้เข้ามาระงับเหตุนะครับแต่กว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะมาถึงเนี่ยวัยรุ่นชาวพม่าที่ยกพวกตีกันเนี่ยนะครับก็วิ่งหนีครับแยกย้ายกันไปคนละทิศคนละทาง หลังเกิดเหตุเนี่ยนะครับชาวบ้านก็ได้มีการลงพื้นที่ไปนะ ลงพื้นที่ไปพร้อมกับตำรวจนะครับชาวบ้านก็เอาตำรวจเอานักข่าวเนี่ยไปชี้จุดเกิดเหตุก็พบว่ายังมีร่องรอยการทะเลาะวิวาทกันอยู่เลย นะครับยังมีร่องรอยการทะเลาะวิวาทคือยังมีคราบเลือดอยู่เลยอ่ะหยดอยู่ตามพื้น ตามถนนอยู่เลย